จับจี้ใจอยู่ไหน เต้นแรงไหม เต้นแรงไหมคะ ถ้าเต้นแรงพร้อมหรือยังคะ พร้อมนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารู้จักคุณแม่กันหรือยังคะ รู้จักครบทุกคนไหมเอ่ย โหดูซิเป็น
การทำคุกกี้เนี่ย จะได้รับความรู้อะไรบ้าง เราสามารถจะบูรณาการวิชาการวิชาอะไรเข้าไปได้บ้าง เกี่ยวกับการทำคุกกี้คะ คณิตศาสตร์เก่งมากไปทีละอย่างวิชานะคะ คณิตศาสตร์อะไรบ้างที่บ่งบอกถึงความเป็นคณิตศาสตร์คะ การตวงถูกต้องไหมคะเด็กๆ ถูกต้องตบมือเลย การตวงนี่ไงคะแม่ครูอุปกรณ์
เชิญเลยค่ะ
ผมร่วงลงไปในอาหารนะคะ
ใครใส่หมวกหมดแล้วคะ กลุ่มไหนครบแล้วกลุ่มไหนครบแล้ว เขียนคำว่ารัก เขียนคำว่า love เขียนอะไรก็ได้ จะตกแต่งอย่างไรก็ได้ เอาตามแล้วใช้สีหนึ่งสีที่แตกกันได้โอเคไหมคะ ค่ะตรงนี้นะคะ
ตรงปลายนิดเดียวนะคะ
เด็กๆดูนะอย่างนี้นะคะ
เมื่อตกแต่งได้แล้วเราสามารถใช้สีอื่นเสริมได้นะคะ ง่ายๆก็ได้นะ
สี่หกคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขอโทษนะคะ ทีวี มาลูกสาวมาลูก ชื่อเลขที่อะไรคะ ขอ เลขที่อะไรคะ ที่คุณแม่เอาไปคืนแล้วค่ะแล้วก็เก็บ อุปกรณ์คุณแม่จ๋าของเราเริ่มแจกอุปกรณ์แล้วนะคะ
เอานับหกค่ะใครเหลือมาให้แม่ ครบยังไหนเหลือมา
ใครที่ถือกรรไกรไว้ก็ตัดไม่มีกรรไกร
เอาวาดรูป คนที่ไม่มีกรรไกร
ลูกคะ ตกแต่งรอก่อน ตกแต่งรอก่อนเลย คือตรงนี้เรา ข้าวหอมคะ คนนี้ตัดหัวใจเก่งมาก แล้วอ่ะคนนี้ตัดแล้วหนูนี้ หนูต้องพับรอตรงนี้ก่อนแค่นั้นแหละ แล้วก็ค่อยไปตัด เปิดเลย
ยังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวิสิริปัญญาวรคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิกายามาดะมีความรู้สึกว่าสนุกตื่นเต้น หนูเป็นตัวแทนห้องป.3/1 ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณวิทยากรคุณแม่ที่ได้มาให้ความรู้กับเราค่ะ
เอ๊ แม่บอกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกเสร็จ